สวัสดีครับผมกราบสวัสดีครับพี่พัฒน์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณเอ็ดดี้
โอ้โห
สวัสดีครับผู้ชม <laughs> ครับ
แน่นอนครับพี่น้องวันนี้ ผมเรียกว่าเอาใจนักเล่นเครื่องเสียง
ครับ
ที่กำลังหา สายไฟ สายสัญญาณ สายต่อคอมพิวเตอร์ สายต่อโทรทัศน์ สายอะไรอาจจะดู home theater จะร้องเพลงคาราโอเกะสายจะเล่นเครื่องเสียง
<laughs>
high-end
ครับ
จะเริ่มต้น จะ bookshelf ตัวเล็กๆ หาสายลำโพงหลักพัน ไม่กี่พันเข้าไปใช้งาน
อืม
หรือจะ high-end ไปเลยนี่วันนี้ห้ามพลาดเลย
ครับ
ผมเรียกว่าเหมาหมดเลยตั้งแต่
<laughs>
ถูกยันแพงเลย
ครับ
นะฮะ ซึ่งต้องเรียนอย่างนี้ฮะว่าบริษัทWanpat59 นี้โอ้ทำสายมาพอสมควร
ครับ
เยอะ
เนี่ย
และเวลาออกงานเครื่องเสียงนี่หลายคนก็มามง
ครับ
แล้วก็เหมาซื้อไปที โอบกันเป็นประมาณอย่างนั้นเลย เพราะว่าจับต้องได้
ใช่
และดีด้วย
ครับ
รวมถึงสาย high-end ที่ใช้ system ในระดับหลักล้านแพงๆ ใหญ่ๆบริษัทวันพัฒน์ก็มีเช่นเดียวกัน
ครับ
แต่หาน้อยบริษัทในเมืองไทยที่จะมีสายหลักพัน
ครับ
แบบดีๆ
<laughs> ครับ
ต้องบอกว่าแบบดีๆนะครับ
อ่า
ไม่ใช่ไปตามร้านคอมพิวเตอร์อะไรอย่างนี้นะ ไม่ใช่นะ
<laughs> เออ
แบบ high-end
ครับ
ดีมีชื่อเสียงได้รับการยอมรับและเหมาะกับชุดเครื่องเสียง high-end ที่บ้านท่าน
ครับ
เอาละพี่พัฒน์เราจะเริ่มเป็นยังไงดี เพราะวันนี้เราจั่วแล้ว
ก็จริงๆแล้วสายเนี่ยก็เป็นอุปกรณ์สำคัญส่วนหนึ่ง นะครับสำหรับนักเล่นที่มีชุด
ครับ
system อยู่ นะครับเราเองก็พยายามที่จะคัดสรรสายที่ ตอบโจทย์นักเล่นไม่ว่าระดับราคาต่ำกลางสูงเรามีหมดนะครับเพราะฉะนั้นอย่างสายที่เรานำเข้ามาจำหน่ายเป็นเวลานานแล้วก็คือตัวสาย Black Rhodium นะอันนี้เราทำมาหลายสิบปีแล้ว
ครับ
นะครับ ทีนี้เนี่ยสาย Black Rhodium เนี่ยที่ผมว่ามันน่าสนใจก็คือว่า มันยังประกอบและทำกันในเดอร์บี้ในอังกฤษ นะครับ
โอ้
ในเมืองเดอร์บี้เนี่ย ตัวแกรแฮม นาลตี้เนี่ยถือว่าเป็นนักเล่นมือเก่าที่ทำสายมานาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาออกแบบสายเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเขาทำสายได้ของดีราคาไม่แพง
อ่า
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการ Deep Cryogenic นะครับหรือการคัดสรรสายเงินมาใช้ หรือเป็นสายที่เป็นทองแดงที่บริสุทธิ์นะครับ ทุกอย่างเนี่ยเขาคัดของที่ค่อนข้างที่จะถือว่ามีทุกกลุ่ม สามารถที่จะเลือกใช้งานของเขาได้ อย่างปีนี้ล่าสุดที่เราขายดีมากๆเลย คือสายตัว Intro นะครับ
อืม
สาย Intro เนี่ยใช่ครับเป็นสายที่เราคิดว่านักเล่นตอบโจทย์นักเล่นที่
แมกโรเดียมเหรอฮะ
ต้องการหาสายคุณภาพดีแต่ราคาไม่แพงนะครับ
มีทั้ง RCA และ XLR ไหมฮะ
เขามีครบหมดแล้วครับ
อ่าครับ
นะครับสายของเขาเนี่ยนะครับ อย่างที่เห็นเนี่ย
อืม
เป็นสาย balance
ครับ
นะครับ XLR เนี่ยนะครับจะเห็นว่าราคาคุณที่คิดไหมว่าเราขายอยู่แค่เท่าไหร่ ตัวนี้เราขายอยู่ชุดแค่ประมาณ 4,000 สาย
อ่า
balance ที่หัวอย่างดีเลยแล้วก็มีฟิลเตอร์ทั้งสองด้าน
อืม
นะครับ
ยาว1 เมตร
ใช่ครับ สายของเขานี่เริ่มต้นจากสายดิจิตอลที่ราคา ประหยัดมากคือ 1,500 บาท
อ้าวมี
มีครับ
ครับ
สายดิจิตอลอย่างนี้ครับ
อ๋อ
อย่างนี้คือสายดิจิตอล
อ๋อ
สายเนี้ย คนที่เล่นสัญญาณพวกดิจิตอลเนี่ยนะฮะก็จะใช้ไม่ว่าจะผ่าน DAC หรือผ่าน สัญญาณ
อ๋อสายดิจิตอลไง
ครับ ใช่เป็น coaxial digital
Coaxial
ใช่ครับ สายเส้นเนี้ยเราขายอยู่แค่ประมาณ 1,500 บาท
เฮ้ยนี่คนเล่นสตรีมเมอร์เขาต้องใช้สาย coaxial นะ
<laughs> ใช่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 ครับ
1,500 บาท
สาย 1,500 บาททำในอังกฤษแท้
Made in อังกฤษ
ๆฮะแต่ไม่ใช่ว่าของเขาเนี่ยทำแต่ของถูกนะครับ
ไม่ใช่ เออ
อย่างสายดิจิตอลตัวนี้เขาเนี่ย นี่คือโอเปอเรต้าสายรุ่นใหม่ที่เราเข้ามาจำหน่าย
ฮะ
อย่างนี้ก็ประมาณ
เออ
20,000
อันนี้หน้าตัดใหญ่ละเออเออ
ฮ่าฮะ
นุ่มฉนวนทุกอย่างก็
คือทำดีที่สุด มาแล้ว
อืม
แล้วมาทำตอบสนองนักเล่นมือใหม่ หรือนักเล่นที่ต้องการสายที่ประหยัด
ครับ
แต่ยังคงคุณภาพดีไว้อยู่ Intro เนี่ยจะมีตั้งแต่ดิจิตอลสาย RCA RCA เนี่ยพี่ขายอยู่ชุดหนึ่งก็ประมาณ 2,500 บาท
ฮะ <laughs>
<laughs> จะเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อ
อันเนี้ยเห็น3,500พี่
ครับอันนี้คือรุ่นที่ถัดไป
โอปุส
Opus เป็นรุ่นที่ออกมาอยู่พักหนึ่งแล้วครับ แต่เป็นสายที่ก็ถือว่าเป็น silicone rubber ที่คนเล่นเยอะสมัยก่อนเนี่ยนะครับ
ครับ อ่ารุ่นยอดนิยมอันนี้
นะฮะใช่ไอ้รุ่นนี้จะเป็นหัวโรเดียมนะครับ
โอ้
สายนี่เป็น silicone rubber ที่ทำ twist กัน อย่างเส้นนี้ก็ประมาณ 3,000 กว่าบาท
อ๋อ
ก็ไม่แพง
เออ
แล้วผมว่าต่อไปมันจะหายากแล้ว เพราะว่ามูลค่าของเวลานี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะ
โอ
ราคาทุกอ้ย่าง up ขึ้นหมด
ใช่
แต่เราเองเนี่ยเราเลือกของของเขาเนี่ยแต่ละรุ่นเนี่ยเราคิดว่ามันตอบโจทย์ได้ดีก็คือทั้งราคาทั้งคุณภาพ
อืม
นะครับ อันนี้คือตัวที่เราก็ถือว่าเป็น RCA ที่ราคาไม่แพง
อ๋อ
นะครับ แต่จริงๆของเขาเนี่ยตัวแพงๆเขามีเยอะนะครับ
อ่า
อย่างลักษณะตัวนี้
ฮะโอ้โหวันนี้ใครกำลังดูเลือกสายนี่เข้ามาร้านWanpat59ด่วนเลยผมบอกเลย
ตัวนี้ไม่เคยเพิ่งเอาเข้ามา
ฮะ
ตัวนี้200,000กว่า
โอ้
ครับ
เอ้าแล้วพี่
ไม่ใช่ว่าพันสองพันเขาทำจริงๆเขาทำหลักเขาทำสายแพงมาตลอด
เออ เอา
นะครับอย่างเส้นนี้แคนตาต้าเนี่ยคุณต้องมี200,000กว่าบาทคุณถึงจะซื้อมันได้
เอา อ้าว
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอก ใครจะมองว่าไอ้ Black Rhodium มันของถูกหรือไงมันไม่มีของถูก
ไม่ใช่นะ
แต่เราเนี่ยเลือกว่าโอเคบางรุ่นนะครับเราคัดมาให้เนี่ยเราถือว่า
อ่า อ่า
เราตอบโจทย์
เผื่อนักเล่นเริ่มต้นน่ะ
นักเล่น
อืม
มีเงินไม่มากเท่าไหร่
อ่า
ก็มีหลายรุ่นให้เลือกเล่นนะครับอย่างนี้ก็เหมือนกันนะครับ Oratorio สาย
อ่าอ่า โอ้
balance เนี่ยคุณก็ต้องมีเป็นแสน
ฮะรุ่นนี้เหรอฮะ
ครับ เนี่ยครับ
ใช่ อ่า
ต้องมีเป็นแสนเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นสายเขาเนี่ยจะตอบโจทย์นักเล่นทุกกลุ่ม
ครับ โอ้โห
นะครับอย่างเนี้ยคือสิ่งที่เราพยายามจะบอกว่าสาย Black Rhodium เนี่ยเราเชื่อถือในคนออกแบบ
อืม
เป็นหลัก
อ่า
นะครับคือเขาทำงานมานาน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดสายระดับพันกว่าบาทส่วนใหญ่เราก็จะได้ที่ทำในจีนบ้าง
ครับ อื
นะครับ
ม
ราคาก็คุณภาพสายก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ว่า
ก็อ่า
คนออกแบบเนี่ยสำคัญ
ครับ
เราก็ถึงเลือกเขาว่าเขาทำสายออกมาได้
อ่า
worldwide คือ
ครับ
ทั่วโลกก็ยอมรับเขา
เออ
นะครับแล้วทำออกมาวาไรตี้มากคือมีทุกกลุ่มที่สามารถเลือกเล่นสายของเขาได้
เอ้า
และที่สำคัญเนี่ยผมว่าเขาทำโครงสร้างสายดีบางรุ่นใหญ่ๆเขาทำ Deep Cryogenic ทำสายเงินแท้ๆเป็น
ครับ
Pure Silver เลยนะครับ
ครับ
แล้วหัวก็ทำเป็นของเกรแฮมของเขาออกแบบที่คล้ายๆ Eastman Bullet
โอ้
นะครับก็ทำดีๆมาเยอะ นะครับ
อืม
แล้วเราก็เอามาตอบโจทย์นักเล่นต่อปีนี้ Intro จะขายเยอะ
อื
เพราะว่าเขาไม่เคยทำราคาอย่างนี้มาก่อน
ม เอา
สาย balance เนี่ยคุณมีขั้นต่ำเขาต้องมีหมื่น up
อืม
นะครับอย่างที่คุณเห็นอย่างนี้สาย
อย่างเงี้ย
balance ก็ต้องมีเป็นแสนอย่างนี้ 4,000
โอ้ RCA
2,500
2,500
ครับสายไฟเนี่ย 5,900
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
<laughs> สายลำโพงเนี่ย
ประเทศ
3,500
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวประเทศอะไรฮะขออีกที
อังกฤษครับ <laughs> สายลำโพงเนี่ยนะครับความยาว3
ครับ
เมตรบวกหัว banana plug พร้อม
อ่า
นะเป็นสาย twist ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยมันติดรางวัลเยอะมาก Hi-Fi Choice อะไรต่างๆเนี่ยเยอะ
ฮะ เดี๋ยวนี้เติมน้ำมันผมเต็มถังยัง 2,000เลยเอาได้สายแล้วเหรอ
2,000 ไอ้นี่ ได้สายแล้ว
นะครับกินข้าวมื้อเดียวแพงกว่านี้อีก
นะครับ ใช่ สายลำโพงเขาตอนนี้หมดเกลี้ยงสาย RCA หมดสาย ไฟไม่มีเหลือ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
ฮะ
ห้ามพูดคำนี้นะครับเพราะว่าเราตอนนี้กำลัง
<laughs>
on air นักเล่นเครื่องเสียงทั่วประเทศ จะสั่งซื้ออย่างเงี้ย
ครับ
มีอยู่ไหมเนี่ย
มีตอนนี้กำลังบินมาอยู่
อ่า
พี่เติมของอยู่
แต่สั่งได้แหละรอมันก็ยังมีอยู่เนี่ยอย่างที่สต็อกก็
สั่งได้ครับสั่งได้ ตอนนี้ก็เหลือบางรุ่นที่ยังพอมีแต่บางรุ่นก็จะหมดไปนะครับ
คือขายดีแบบ
คือตัวนี้จะบอกว่านักเล่นที่คิดว่าอยากหาสายราคา
อืม
ไม่สูงนัก
ครับครับ
ผมคิดว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่น่าสนใจเพราะว่า
อืม
คุณจะหาสายที่ทำในอังกฤษแท้ๆและราคาอย่างนี้
เออ โอ้โหไม่มี
และโดยนักออกแบบที่เขาทำสายแพงๆมาตลอดเนี่ย
เออ
อันนี้หายาก
ครับ
เพราะฉะนั้น Intro ปีนี้เป็นปีที่ผมว่านักเล่นหลายคนซื้อเข้าไปเยอะ
อืม
หลายคนบางคนเอาไปเทียบกับสายแพงๆ
รุ่นนี้เลยนะ Intro อืม
ครับ ก็ยังบอกว่าโอ้โหทำไมเสียง
ดีเกินใช่ไหม
มันดี ใช่ไหมครับ
โอ้ยก็ใช้ละ
ก็ซื้อแล้วบางคนซื้อแล้วซื้ออีกซื้อแล้วซื้ออีก มีท่านหนึ่งเนี่ยซื้อทุกสายของ Intro
อ๋อ
อยู่ที่สุรินทร์ที่
อ๋อครับครับ
ไอ้นี่ก็คงรู้จักพี่ธีรทัศน์เนี่ย
ครับ
แกบอกถ้า Intro ออกอะไรมาส่งให้แกด้วย
เอาหมดเลย
แกเอาทุกชนิดของสายไม่ว่าดิจิตอล
โอ้โห
RCA โค balance สายไฟ้สายวงแกซื้อเก็บหมด
โอ Black Rhodium ซีรีส์ Intro
จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเนี่ยอังกฤษเนี่ยพูดถึงเนี่ยสถานการณ์เขาเนี่ย คือเขาทำสายเวลานี้ผมว่าเขาทำตอบโจทย์มาทางโซนเอเชียเยอะ
อื
นะครับคือ
ม
เล่นง่ายไม่แพงนักนะครับนี่คือสิ่งที่
อ่า แต่คงคุณภาพวัสดุดี
คุณภาพ ใช่
นี่สายก็เส้นใหญ่นะครับไม่ใช่เล็กๆนะฮะมาตรฐานเลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ และที่สำคัญอย่างเนี้ย คุณหาสาย balance แล้วมีฟิลเตอร์ให้คุณ
อือหือ
<laughs> เห็นไหมครับ
เออใช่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 
<laughs> เห็นไหมครับ
เออเนี่ยตรงเหมือนกระเป๋าตรงเนี้ย
เขามีฟิลเตอร์กรอง
โอ้
กันสัญญาณพวก
นี่ถ้า
สัญญาณคลื่นวิทยุ
จ้าง Black Rhodium เขาไป OEM แล้วก็โอ้ย
โอ้ทำ คือจริงๆเวลานี้เนี่ย พูดตามตรงเราก็
เออ
โกรธแอบโกรธเขานิดๆผมขายได้ประมาณ2ล็อตมั้ง
โอ้ ครับ
2 shipment
อืม
ปรับราคาขึ้นเลย
เพราะตอนนี้มันขึ้นหมดแล้วค่าเงิน
ใช่แต่เราเองเนี่ยยังขายราคาเดิม เราไม่กล้าขึ้นเพราะถือว่าโอเคเราเคยขายอันนี้อยู่
อ๋อ อ่าขายราคาคนไทยไปเลยนะ
ใช่ไหมครับเรา แล้วใช่เราก็ต้องเอาราคาเก่าไว้ก่อน
อ่า
นะครับตอนนี้ก็ยังขายราคาเก่า ซึ่งมัน
ครับ
ถูกมากๆ
โอ้โหพี่น้อง <laughs> รีบกดไลค์กดแชร์เลยนะชอบต้องเป็นกำลังใจให้กับพี่วันพัฒน์เลยนะ
<laughs> ครับก็พยายามจะหาของอย่างเนี้ย
อืม
ผมว่ามันเป็นอะไรที่ท้าทาย
อืมอืม
ผมก็คิดว่าเมืองนอกเขาก็คิดอย่างนี้อย่างเกแฮมผมก็บอกเขามันเป็นการท้าทายเขานะว่าเขาถ้าเขาทำของถูกแล้ว
อืม
นักเล่นยอมรับเนี่ย
ต้องไม่เสียชื่อเขาด้วย
ใช่ใช่ทำมานานขนาดนี้ยังเป็นอย่างเงี้ย200,000กว่ามาขาย
นะ เป็นโอ้โห
2,500
เออ
มันต่างกันกี่เท่าอ่ะไปนั่งทำทำไมเนี่ย
เออ แต่เราไม่เสียชื่อไม่เสียชื่ออยู่แล้ว
ใช่ เราก็คิดว่าเออเราก็คัดของดีๆมานะครับ
เนี่ยนะครับคือพี่วันพัฒน์บริษัท Wanpat59 นี่คัดจริงๆวันนี้ไม่ได้รีวิวนะพี่ใจเย็นนะฮะไม่ได้รีวิว
<laughs> คัด <laughs> ใช่ครับ
แล้วก็ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยจะต้องเสนอแต่กำลังบอกนี่คือทางเลือก
ครับ
แล้วอยู่ที่Wanpat59ไง
ครับ
จะลองมาฟังก็ได้เปรียบเทียบสาย
ได้หมดนะสายทุกชิ้นเนี่ยเราสามารถที่จะมาลองสลับเล่นดู
อ่า
นะครับว่าคุณชอบเส้นไหนเพราะว่าสายแต่ละแบรนด์เนี่ยมันมี character กันแบบคนละอย่างกันอย่างอันนี้ก็เหมือนกัน
เอาล่ะพี่วันพัฒน์
แล้ว
หลักพันหลักหมื่นหลักแสน Black Rhodium ครบไปแล้ว
ฮะ
อันนี้มาถึง
ฮะ
นักเล่นคอตัวจริงบ้างแล้ว
ครับก็
ตัวจริงขึ้นมาอีก
จริงๆสายนี้เรานำเข้ามาประมาณ2ปี2ปี2ปีได้
ครับ
นะครับก็ เป็นสายที่ มีฝรั่งท่านหนึ่งเขาแนะนำผมเขาถือมาแล้วเขาก็บอกผมว่า ลองเสียบดู
อืม
สายเส้นเนี้ยผมว่ามันดีนะ คือ tonal balance เนี่ยคุณจะฟังดีมาก
ครับ
กับสายเส้นนี้ เราก็ไม่รู้จักสายแบรนด์อะไรนะแต่เขาพยายามบอกให้ลองเสียบดู
อ่า
แต่เราก็ compare กับสายที่เรามีอยู่นะ
ครับครับ
เราก็เสียบครั้งแรกเราก็รู้สึกเฮ้ย เออจริงเหมือนกันเว้ยรายละเอียดที่เราไม่เคยได้ยินเนี่ย
อ่า ครับ
เรากลับได้ยินขึ้นมานะครับเราก็เลยถามเข้าไปว่ามันเป็นยังไงประวัติสายเส้นนี้ก็เลยรู้ขึ้นมาว่าเขาแบรนด์ของเขาคือ
อืม
Esprit
นี่พี่บรรพัฒน์
ฮะ
พี่ครับพี่บรรพัฒน์อาจจะไม่ค่อยได้เข้าไปออนไลน์บ่อยนี่นักเล่นเครื่องเสียงนี่รู้จัก SP
ครับ
กันมายาวนานเลย
<laughs> พอดีเนี่ยพี่ก็มีสายอยู่ตอนนี้ก็ตอนแรกก็เยอะไงเราก็มีทั้ง Increst มีทั้ง
ใช่ใช่ เยอะแล้ว
Acoustic Zen มีทั้ง Black Rhodium เราก็มีเยอะแล้วอ่ะ
โอ้โหพี่แล้วก็ SP เนี่ยครับพี่น้อง พอไปถามเนี่ยเอ้า พี่บรรพัฒน์นำเข้ามาเหรอทุกคน
ฮะ
มาแล้ว
<laughs>
มาซื้อเลยแล้วก็มาทดสอบกันเยอะมากเพราะว่า ได้รับรางวัล The Absolute Sound นี่
เยอะเยอะเยอะครับ
เกือบทุกปี
ครับ
แล้วก็อีกหลากหลายรางวัลเขาบอกดังเป็นอันดับต้นๆเลยนะเรียกว่าเอา
ใช่ ใช่
top five ไม่ต้องชมเยอะเอาว่า top five
ครับ ครับ
ของโลกคือ SP เลย
ครับ ครับ
แล้วโอ้โหจังหวะมาถึงพี่บรรพัฒน์พอดีเลยตรงนี้
ครับอย่างเนี้ยที่เอ็ดดี้ถือเนี่ย
ครับ
ใครจะรู้ไม่ถึงหมื่น
อ๋อมีด้วยเหรอฮะ
ฮะ
ผมยังเพิ่งเคยเห็นเลย
เนี่ยสายไฟ นะหัวนี่ชุบเงิน
อืม
20 ไมครอน
อืม
คนอื่นอาจจะชุบ2ไมครอน4ไมครอนไอ้นี่เขาถือว่าเป็นหัวใจหลักเขาเน้นตรงนี้มากนะครับว่าต้องเป็นตัวชุบเงินนะครับไม่ใช่โรเดียมนะ เพราะเงินเนี่ยมันมีความต้านทานต่ำ
อืม อืมอืมอืม
ที่สุด นะครับต่ำกว่าทองอีกอะ
อืม
นะเพราะฉะนั้นเขาจะใช้เงินเป็นตัวหลัก
โอ้
นะครับนี่ถือว่าการนำกระแสสัญญาณเนี่ยค่อนข้างได้ดี
ครับ
นะครับและตัวชนวนไอ้ตัวนำเขาเนี่ยเขาคัดสรรทองแดงที่เป็นประเภท OCC ระดับ 5N ขึ้นไปนะ
ครับ
ตามถูกแพง ถ้ายิ่งแพงก็
ครับ อันนี้หลักพันนะเนี่ย
ใช่แล้วสายเขาเนี่ยข้างในเนี่ยเป็นสายฝอย
ครับ
780 strength 780 เส้นอยู่ในนี้
อืมนี่ไปซื้อผ้าปูเตียงหรือเปล่าครับหรือว่าปลอกหมอนที่บอกว่าทอกี่เส้นเนี่ย
<laughs> อ้าวเราต้องบอกอย่างนี้เอ็ดดี้
เออ
คือคนเราเนี่ยเวลาจะดูสายเนี่ย
เออ
ต้องดูโครงสร้างสาย
อืม
นะว่าคุณทำยังไง
อืม
ราคาแพงถูกเนี่ยผมเคยถามเขาเขาบอกว่าเนี่ยอย่างรุ่นนี้ที่เอ็ดดี้ซื้อไปใช้
นี่หลักการ ครับโอ้โหรุ่นนี้ผม
อ่า
ผมก็แน่นอน SP ครั้งหนึ่งต้องมีชีวิตใช้อยู่แล้วครับตอนนี้
นะ ใช่ ใช่อย่างออร่าเนี่ยก็เป็นสายที่ผมว่าราคาไม่แพงนักแต่การทำงานเขาคุณจะบอกว่าโอ้สายเส้นนี้เส้นหนึ่งทำ2 วัน มันใช้เวลานาน
อืม
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นฉนวน
อืม
เขาคัด ว่าโอเค character ของฉนวนแต่ละชนิดเนี่ยมันมีความแตกต่างกัน
ครับ
นะ PVC ก็จะให้ความรุนแรงในเรื่องของเสียงเบสค่อนข้างดี
อืม
แต่กลางแหลมไม่เปิด
อืม
นะเขาก็เลือกซิลิโคน
อ๋อ
ซิลิโคนเนี่ยกลางแหลมดี
อ่า
นะเขาเอาฉนวนสองชนิดเนี่ยมาทำผสมกัน
อ๋อ
แล้วก็ตัวทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว shielding เนี่ยมัน shield ถึง 3 ชั้น
ครับ
ดังนั้นการ shield ที่ดีเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ดีก็ได้ เพราะ shield ทึบ shield มากไปก็จะทึบ
อ่า
ambient หายหมดบรรยากาศไม่มี
พวกนี้ศิลปะนะฮะ
มันเป็น art อย่างหนึ่ง มันเป็นวิธีการที่เขาบางครั้งเขาก็คิดว่าการเขาจะ shield เนี่ยเขา shield บางครั้ง shield หนึ่งชั้น
อืมอืม
เว้นชั้นหนึ่ง
ฮะ
นะชั้นหนึ่งไม่ shield เลย
อ๋อ
อีกชั้นหนึ่งก็ shield เป็นเบิ้ล
เป็นการผสมผสาน matching และนี่อะไรครับพี่ข้อเนี่ย
ผสมใช่ ไหนครับไอ้นี่เป็นฟิลเตอร์
เนี่ยผมก็
กระบอก ferrite
ฟิลเตอร์
เป็นกระบอก
เหมือนการลดสัญญาณรบกวนอีก
คือพวกนี้มันเป็นการทำงานที่เรียกว่าเอา เทคนิค และความรู้และเอา logic ของ ตัวนำแต่ละชนิดเนี่ย มาทำ ว่าไอ้ character ของมันแต่ละตัวเนี่ยมันมีดีอย่างไร
นี่ฮะอืมอืม
นะครับ เพราะอย่างที่บอกเนี่ยสายมันมีตั้งแต่อย่างที่ได้ไปเจออย่างเล
มีหลายรุ่น
SP รุ่น top เขาเนี่ย
ครับ
รุ่นนั้นเป็นล้านนะ
สายไฟเส้นเดียวนะฮะ
ใช่แพงมากนะครับ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่า SP ไม่ใช่แบรนด์แบบ ไอ้นั่นราคาถูก
เป็น IN
แต่ทำของถูกก็ทำดี อย่างเงี้
หลักพันก็มี
ยออร่า ไปแล้วเนี่ย
ผมเพิ่งเคยเห็นเนี่ยผมเพิ่งเคยเห็นนะฮะรุ่นนี้
อย่างเนี้ยอัลฟาเนี่ยนะครับ ผมว่าคนก็น่าเล่นอ่ะคุณดูเลย
ผมว่าลองแค่รุ่นนี้เนี่ยก็รู้เรื่องแล้วหลักพัน
รุ่นนี้
อืม
7,900
<laughs> ออร่าเอ้ยไม่ใช่เอสปรีเอสปรี
จริงๆจริงๆเลย SP Alpha
อัลฟา
Alpha
โอ
อย่างคุณดูสายอย่างเงี้ย
้
แล้วถามว่าเวลานี้เนี่ย คุณไปซื้อสาย no name หรือสายอะไรที่ คือไม่รู้ประวัติ คนดีไซน์อย่างเงี้ยมันก็จะอีกอย่างหนึ่งนะ
นี่ อ่า ครับครับ
คือการใช้เงินเราคิดว่าถ้าเราให้เขาใช้เงินในสิ่งที่คุ้มค่าที่สุด
อืมอืม ครับ
ในลักษณะของมันมีประวัติ มันมีคนดีไซน์ มันมีคือโนว์ฮาวเขามีอยู่
ผมยังย้ำเลยจริงๆพี่น้องพิมพ์ว่า SP Cable
ครับ
แล้วคุณจะเห็นความยิ่งใหญ่ของ
ใช่
แบรนด์นี้เลย
ใช่ แบรนด์นี้เนี่ย ตัวที่ผม recommend เลยนะคือ
ครับ
ในกลุ่มของ Seletta อันเนี้ยเป็นตัวที่ผมว่าน่าสนใจ
นะฮะ
นะครับ
ซีเลตต้าครับผมอันนี้เบต้า
อันนี้ให้ดู
เลนนะฮะ นี่ ฝรั่งเศสนะครับ
ฝรั่งเศส แท้ๆเลย Made in France เลยดูน้ำหนักก่อน
Made in ฝรั่งเศสเลย โอ้โหหนักแฮะ
สายลำโพงเนี่ย
อืม
ในกลุ่ม Selecta เนี่ย
อันนี้สายลำโพงแล้วนะครับ
ดู
อืม ครับผม
และที่จะเห็นว่าดูจากภายนอกเนี่ย ฉนวนมันจะเป็นคนละอย่างแต่พวกนี้เป็นเงิน ที่เห็นเงาเงาเป็นเงิน
อู้แต่หนังนี่เขาชุบสวยมาก
เขาทำงานเนี่ย คือไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวที่เรามีทั้ง banana และ split คือสายความยาวสายลำโพงของเขาเนี่ย
ครับ
3 เมตร
3 เมตรเหลือเลยไม่ต้อง2 เมตร
ใช่3 เมตรคือเขามีตั้งแต่รุ่นระดับหมื่นกว่า
โอ้ อืม
20,000 กว่า
ครับ
40,000 กว่า
อืม
ไปยังเป็นหลักแสนหลักล้าน
อืม
มีอยู่แต่กลุ่ม Selecta เนี่ยเป็นกลุ่มที่ผม appreciate กับมันคือผมว่ามันราคาพอประมาณ
ครับ ครับ
แต่คุณภาพผมว่าเหลือๆมันแตะถัดจากอันนี้ไปเนี่ยมันเป็น
ครับ
Eterna
อืม
Eterna เนี่ยราคามันก็จะ double เลย อย่างสมมติว่าอันนี้40,000กว่าอันนี้ก็จะไป80,000กว่าเลย
อ่า อืมครับ
ดังนั้นกลุ่ม Selecta เนี่ยคือทั้งฉนวนทั้งตัวนำต่างๆเนี่ยทำดีมาก
อืม อืม
นะครับแล้วก็เกรด สูสี
ครับ
คือถ้าเริ่มตัวกลุ่มนี้ได้เนี่ยเริ่มต้นหรือจะแล้วแต่นะครับขึ้นอยู่กับ budget เราอันนี้เขาทำมาเพื่อตอบโจทย์นักเล่นชุดแพงถูกแตกต่างกันไป
ครับ ฮะ
นะครับแต่ไอ้ตัวลักษณะของสินค้าเขาเนี่ย คือผมคิดว่าเนื่องจากที่การทำงานของเขาเนี่ยเขาคัดสรรวัตถุดิบหมดนะครับ
อืม
แม้แต่การชุบเนี่ยเขายังต้องหาโรงงานชุบเงินที่ดีที่สุด
ครับ
นะครับทองแดงนี่นำเข้าจากญี่ปุ่น
อืม
นะครับ
คือที่ผมเห็นนี่เป็น โอ้
เป็นฟิลเตอร์
ฟิลเตอร์ทำเป็นคาร์บอน Kevlar ด้วยนะสวยมากเลยนะ
อันนี้ใช่ทุกอย่างทำแบบเกรดดีหมด นะครับ
นี่สวยนะแค่ค่าหัวนี่ก็หลายตังค์แล้วนะเนี่ย
ใช่ครับ ใช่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 
โอ้โหแล้วสวยนะผมรู้สึกว่าเป็นสายที่
สายมีน้ำหนักเพราะว่าพวกนี้เนี่ย
เสียงดีสวยด้วย
มันใช้ ทองแดงประมาณ 1,120 strand 1,120 เส้นอยู่ในนี้
ฮะเป็นพันอยู่ในเนี่ยฮะ
ใช่ครับสายฝอยเนี่ย 0.2 มิลถักกันเข้าไปแล้วทำ
แล้ว
twist กัน
ถักคือ
เนี่ย twist กันเห็นไหมครับ
อ่า
เพื่อ
อ่า
ลดในเรื่องของสัญญาณรบกวน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเนี้ยเรามองถึงว่า
ครับ
สินค้าที่มีอยู่เวลานี้เนี่ยมันมี หลากหลาย
ครับ
รุ่นหลากหลายราคา เราสามารถที่จะเลือก ได้หมด
ครับ
นะครับซึ่งบริษัทWanpat59ก็เตรียมรองรับไว้ ให้กับนักเล่นที่ต้องการแบบไหน
ครับ
อย่างที่ผมบอกสายแพงนะระดับ2-3แสนเรามีอยู่นะครับหรือเราต้องการที่จะเอาสายถูกผมก็มีให้นะครับ
อ่า ครับ
อย่างสาย optic อย่างเงี้ยเส้น1,000กว่าบาท
ถูก โอ้
ถามว่าเวลานี้มันมีตอบโจทย์ให้นักเล่นได้ไหมเราตอบโจทย์ได้หมด
ครับครับ
เพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเรามีความรู้สึกถ้าเราจะไปขายแต่ของแพงอย่างเดียว
อ่า
เอาแน่นอนมันก็ขายกลุ่มหนึ่ง
ครับ
นะครับ แต่บางครั้งเราก็อยากให้ลูกค้า walk in เข้ามาแล้ว ผมซื้อรุ่นที่ประหยัดกว่านี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราเข้าใจเราจึงต้องหาให้มันวาไรตี้ที่สุด
พูดคุยกัน ครับ ครับ ครับ
นะมีหลากหลายมีอะไรต่างๆครับ
ฮะโอ้โห เรียกว่าศูนย์รวมแห่งสายเลย ไม่อยากไปไหนแล้วอ่ะ เวลาจะซื้อสาย
<laughs>
กำลังมองสายอยู่มาWanpat59ด่วนๆเลยอันดับหนึ่งของร้านเครื่องเสียงที่คุณจะต้องมาหาสายเลยคืออย่างนี้ได้คุยกับนักเล่นหลายคนเลยฮะ
<laughs> ครับ
พี่นภัสก็คือเขาบอก เนี่ยเครื่องเสียงดีแล้วสายอ่ะโอ้โหมันต้องซื้อเป็นหมื่นเลยเหรอเป็นแสนเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคนเล่นนี่เขาบอกโอ้ถ้าเครื่องล้านหนึ่ง
ค่ะใช่ใช่
ลำโพงล้านหนึ่งใช้สายพันหนึ่งมันก็ไม่แมทใช่ไหมฮะมันก็ต้องแบบผันไปด้วยกัน
อันนี้ยอมรับเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญ คิดว่า
อ่า จริง
ไม่ควรจะต้องใช้เงินขนาดนั้นเขาไม่เขาไปว่าไม่ได้นะเรื่องนี้เพราะว่า
ๆเอาว่าไม่ได้
แต่ละคนเนี่ยบางคนเขาก็อาจจะไม่ได้คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญให้มีเสียงโอเคก็ไปใช้ได้
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่นักเล่นที่เล่นของแพงๆเนี่ย นั่นเขาศึกษามาแล้วเขารู้
ศึกษามาแล้ว
แต่บางคนเขาไม่รู้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่อาจจะต้องโอเคอธิบายให้ฟังว่ามันแพงถูกมันเป็นเพราะอะไร
ครับครับ เอ้ย
นั่นแหละ
แต่ผมอะอยากมาที่นี่เพราะเนี่ยมีเชลฟ์วางโชว์สายอยู่เยอะมากๆพี่น้องก็คือ
ครับ
ใครที่อยากจะเริ่มเล่นสายดีๆและไต่ระดับ ลองมาที่นี่ครับมาเลือกฟังก็ได้นะครับ
ครับ
ลองเปิดใจครับแล้วสัมผัสจากเริ่มแต่สัก2-3 พัน 5,000 8,000
<laughs> อ่าฮะ
15,000อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ค่อยๆไป30,000นะแล้วก็ค่อยๆค่อยๆครับค่อยๆ
ครับ ครับ
ถ้าเรารู้สึกพอใจอยู่ที่20,000เราก็จบไปที่20,000ก่อน
ครับ
ไปสักพัก
คือมาที่เนี่ยพี่จะอธิบายความแตกต่างให้ฟัง
แต่ อืม
ว่าสายถูกสายแพง มันมีดีอย่างไร
ครับ
นะครับการที่จะใช้เงินสัก เราเข้าใจว่าทุกคนใช้เงินอย่างมีคุณค่านะ
ครับครับ
ถูกแพงเนี่ยมันต้องเห็นผล จะเสียเงินลงทุนไปเพิ่มมันได้อะไรกลับมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่
อืม อ่า
จะมาที่บริษัทWanpat59เนี่ยคุณจะเห็นสายหลากหลายรุ่นนะครับเพราะว่าแน่นอนเราพยายามที่จะหาของไว้เตรียมไว้ให้นักเล่นได้สัมผัสกันว่า
ครับ
แต่ละรุ่นเนี่ยมันมีดีมีอะไรอย่างไงกันรายละเอียด detail ของแต่ละสินค้าแต่ละ product มันแตกต่างกันยังไง
ครับ
นะครับแล้วก็ต้องไปมองถึง system ของลูกค้าด้วยว่ามันควรจะใช้สายรุ่นไหนแบบไหน
วิเคราะห์ให้ด้วย
อันนี้สำคัญเพราะว่า
ครับ
เราสายผิดไปมันก็ฆ่า system นั้น แบบหมดเลย
อ่า
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดู character ของเครื่องของลำโพงของเขาด้วยว่าเขาควรจะใช้สายอะไรที่จะเหมาะกับเขา
ครับ อืม
บางครั้งมันไม่จำเป็นต้องแพง
อ่า
มันอาจจะถูกก็ได้เหมือนหลายๆเจ้าเอ๊ะทำไมเปลี่ยนสายเส้นนี้ปุ๊บเสียงจากเขาไปซื้อสาย2-3 หมื่นเอาสายเราไป4-5 พันทำไมเสียงมัน
โอ้โห
สิ่งที่เขาต้องการมันออกมาหมดเลย
มันมาหมดอ่า
อันนี้คือสิ่งที่บางครั้งมันผิดพลาดมัน
อ่า
ก็จะทำให้เสียงมันไม่ได้อย่างที่เราคิดเพราะฉะนั้นงานนี้ก็ถือว่าถ้าคุณมาที่บริษัทมันก็มีโอกาสได้เลือกเล่นสายแต่ละแบรนด์แต่ละรุ่นนะครับว่ามันมีดีมีอะไรต่างๆไง
ครับ ต้องบอกว่าขายดีอยู่แล้ว
ก็ <laughs> พอขายได้
เพราะว่าก็ มีอย่างสายที่เราแนะนำนี้ก็มี dealer อยู่
<laughs> ใช่
ที่ขายดิบขายดีนะครับพี่น้องแต่ว่าจริงๆแล้วก็ถ้าสนใจเนี่ยอยากเข้ามาดูอยากสอบถามมีงบประมาณไหน
ฮะ ครับ
ลองโทรสอบถามได้
ใช่ครับ
นะครับที่เพจ Facebook ของทาง
Wanpat59
Wanpat59 เองด้วย
ก็พิมพ์ไปได้เลยWanpat59หรือจะโทรเบอร์ตรงมาผมตอบได้ตลอดเวลานะครับ
อ้าว
ก็ 081-832-8195 เบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ID Line ด้วย
นะครับ
จะทักเข้ามาก็ได้นะครับ
ครับ
ก็ย้ำ 081-832-8195 สามารถติดต่อได้ตลอดเวลานะครับวันหยุดวันอะไรก็คุยได้ไม่มีปัญหา
นะครับ อ่า <laughs>
<laughs> เราง่ายๆครับ
ครับผมโอ้วันนี้เก่าคุณพี่ Wanpat มากๆเลยต้องบอกว่า เราคุยแบบสบายๆเราแทบไม่ได้มารีวิวหรือว่าต้องมาอะไรแต่ว่า
อ๋อไม่ เจอดีก็สบายใจแล้ว
ครับ
สนุกสนุก
นำเสนอเนี่ย product ดีๆ
ครับ
แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับพี่น้องลำโพง Davis Acoustic นะครับและแอม Western Electric นะครับหลอด
ครับ
300B ระดับโลกอยู่ที่นี่แล้วนะครับและอีกมากมายเลยหลากหลายลำโพงครับหลากหลายเลยมาที่นี่ไม่ใช่มีดีแค่สาย
ครับผม ครับ ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
ก็อย่าลืมครับขอให้ทุกคนนะครับเป็นกำลังใจและติดตามนะครับรายการดีๆแบบนี้ที่เรานำเสนอกับบริษัทWanpat59 product ดีพี่วันพัฒน์คัดมาอย่างดีแล้ว
ครับ
วันนี้ขอให้เฮงๆรวยๆมีอะไร
อ๋อ
ก็โทรสอบถามพี่เขาได้เลยนะครับผมรับรองว่าถูกใจกันเองแน่นอนวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับพี่วันพัฒน์ครับ
ครับ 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 ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ